เมื่อก่อนนี้สมบูรณ์มาก ปลามีทุกชนิด ปลาคาร์ฟปลาเบี้ยวเยอะปลากระโห้ก็เยอะเป็นร้อยร้อยตัวเลยก็ได้ตัวละร้อยโลได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับรู้สึกดีใจครับปลื้มใจมาก ที่ในหลวงให้ ปลามาปล่อย
ย้อนไปกว่า สามสิบ ปี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากการที่ทรงเคยพบพ่อแม่พันธุ์ปลากระโห้ ในบ่อบริเวณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ด้วยความสนพระราชหฤทัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์และขยายพันธุ์ปลาพื้นเมืองชนิดนี้ ด้วยเป็นปลาน้ำจืดที่พบได้ในประเทศไทยเพียงแห่งเดียวในโลก พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กรมประมง นำพ่อแม่พันธุ์ปลากระโห้จากบ่อในสวนจิตรลดามาเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์จนสำเร็จในอีก แปด ปีต่อมา และกรมประมงได้สนองพระราชดำริด้วยการเพาะเลี้ยงและปล่อยปลากระโห้คืนสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่องตราบจนปัจจุบัน พระมหากรุณาธิคุณ ที่ช่วยให้ชาวไทยได้มีปลาบริโภคและเลี้ยงเป็นอาชีพนั้น เป็นที่ประจักษ์ชัดมานับแต่เสด็จขึ้นครองราชย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระราชทานพันธุ์ปลาหมอเทศที่เพาะเลี้ยงในบ่อบริเวณสวนจิตรลดา ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วราชอาณาจักรนำไปเพาะขยายพันธุ์ตามแหล่งน้ำต่างๆ ที่เห็นนี้คือปลานวลจันทร์ทะเล ที่มีพระราชดำริเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ให้กรมประมงศึกษาการเพาะเลี้ยงในบ่อน้ำจืด เพื่อให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงขาย เพราะเป็นปลาโตเร็ว กินพืชเป็นอาหาร ทำให้มีต้นทุนการเลี้ยงต่ำ เช่นเดียวกับปลาไนโลติก้าสายพันธุ์จากญี่ปุ่น ที่สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะครั้งทรงดำรงพระยศมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่น นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ห้าสิบ ตัว มีพระราชดำริให้เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ และพระราชทานชื่อใหม่ว่า ปลานิล ต่อมา โปรดให้ราษฎรนำไปเพาะเลี้ยงด้วยเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย โตเร็ว รสอร่อย จนถึงปัจจุบัน ปลาพระราชทานที่ชื่อว่าปลานิลนี้ ได้กลายเป็นปลาเศรษฐกิจสร้างอาชีพและเป็นแหล่งอาหารเลี้ยงชีวิตคนไทยอยู่ในทุกภูมิภาค ที่สำคัญ พระราชดำริให้อนุรักษ์ป่าชายเลน อันเป็นแหล่งอนุบาลกุ้งหอยปูปลาตามธรรมชาติ ได้ช่วยดำรงรักษากิจการประมงชายฝั่ง ให้คงอยู่เลี้ยงคนไทยอย่างยั่งยืน สายน้ำของแผ่นดิน เคยเป็นแหล่งทรัพยากรหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยมาแต่อดีต ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการอนุรักษ์ป่าชายเลน และปลาพื้นเมืองชนิดต่างๆ จนถึงปลาพระราชทานให้เพาะเลี้ยงเป็นอาชีพ สร้างรายได้และแหล่งอาหารเลี้ยงชีวิต สายน้ำพระราชหฤทัย จึงเป็นดั่งสายน้ำที่คอยเติมเต็มสายน้ำของแผ่นดินตลอดไป